สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก นะวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับกรกฎาคมก็จะมีการประชุมครม.นะครับตามกำหนดนะแต่ละสัปดาห์นะครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับเตรียมข้อมูลนะชงครม.ครับใช้งบ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านนะครับแจกเงินนักเรียนคนละ สองพัน บาทนะครับข้อมูลเนี่ยก็มีประมาณ สิบจุดแปด ล้านคนนะซึ่งจะจ่ายตรงให้กับผู้ปกครองครับเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายการศึกษานะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเดี๋ยวอย่างไรวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตแล้วก็ติดตามข้อมูลกันนะครับก็นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเปิดเผยว่าในการประชุมหารือการออกมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเนี่ยนะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองครับนักเรียนนักศึกษาเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต้องบอกว่าในไตรมาสหนึ่งนะในการช่วยเหลือภาระการใช้จ่ายด้านการศึกษาเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายนะครับในการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาในวัยการเรียนขั้นพื้นฐานทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพในสถานการศึกษาของรัฐและก็เอกชนนะครับรวมประมาณ สิบจุดแปด ล้านคนในอัตรา สองพัน บาทต่อคนรวมเป็นเงินประมาณครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทโดยใช้ฐานข้อมูลนะครับเรียนฟรี สิบห้า ปีอันนี้ก็เป็นมาตรการที่หนึ่งนะครับซึ่งเงินนี้เนี่ยนะครับก็จะชดเชยค่าใช้จ่ายในการเรียนที่เพิ่มขึ้นในช่วงของโควิด สิบเก้า ใช้วิธีการจ่ายเงินนะครับโดยตรงให้กับผู้ปกครองนำไปใช้ตามความจำเป็นเช่นค่าธรรมเนียมการเรียนค่าบำรุงการศึกษาค่าอินเทอร์เน็ตค่าไฟเป็นต้นอย่างนี้นะฮะก็หลายท่านรับทราบดีนะครับว่าช่วงโควิด สิบเก้า นี้การเรียนนะครับต่างๆก็ต้องอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการศึกษาก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เกิดขึ้นนะครับเป็นมาตรการที่หนึ่งนะที่จะมีการจอและเตรียมข้อมูลชงในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนมาตรการที่สองเนี่ยนะครับก็เป็นการขอความร่วมมือจากโรงเรียนเอกชนนะครับให้ลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บจากผู้ปกครองครับในโรงเรียนเอกชนกลุ่มที่ไม่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐแล้วก็กลุ่มโรงเรียนนานาชาติให้เท่ากับปีการศึกษา สองห้าสาม เพื่อไม่ให้เกิดเป็นภาระนะครับแก่ประชาชนนะเกินสมควรครับพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในโรงเรียนเอกชนทั้งสองกลุ่มครับเพื่อพิจารณาสั่งการเป็นรายกรณีนะนี่คือมาตรการที่สองนะโดยการที่ให้ทางด้านของโรงเรียนเนี่ยครับลดหรือตรึงราคาค่าใช้จ่ายในการเรียนนะครับ อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่สธ.นะได้ออกประกาศแนวปฏิบัติการเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนนะครับและค่าธรรมเนียมอื่นๆครับปีการศึกษา สองห้าสี่ นะครับให้โรงเรียนและสถานศึกษาในสังกัดนะครับหรือกำกับของสธ.
ถือปฏิบัตินะครับไปแล้วนั้นเนี่ยจนถึงขณะนี้มีโรงเรียนเอกชนในสังกัดนะครับสช.คืนเงินค่าธรรมเนียมนะครับการเรียนและค่าธรรมเนียมอื่นแก่ผู้ปกครองกว่า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทเศษนะครับบางแห่งเนี่ยครับให้ผู้ปกครองผ่อนชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาและค่าธรรมเนียมอื่นๆครับโดยมีระยะปลอดดอกเบี้ยตลอดปีการศึกษานะแล้วก็บางโรงเรียนเนี่ยนะครับสนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตแก่นักเรียนนะครับอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะอ่านี่ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับนะขณะเดียวกันในส่วนของสถานศึกษาของรัฐเนี่ยนะครับก็ได้มีการคืนเงินค่าบำรุงการศึกษาบางส่วน แล้วก็คืนเงินนะครับค่ากิจกรรมที่ไม่ได้จัดให้กับนักเรียนแก่ผู้ปกครองไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือมาตรการที่สองนะส่วนมาตรการที่สามครับก็เป็นการลดช่องว่างการเรียนรู้นะครับหรือเราเรียกว่า learning gap และลดผลกระทบนะครับด้านความรู้ที่ขาดหายไปโดยให้สถานศึกษาสามารถจ่ายเงินนะครับที่ได้รับเนี่ยจัดสรรตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีในรายการนะครับได้แก่ค่าเราเรียนนะครับค่าหนังสืออุปกรณ์การเรียนนะครับเครื่องแบบนักเรียนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับเพื่อใช้จัดการเรียนรู้นะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับของไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันนี้นะครับของปี สองห้าหกสี่ และก็จัดสรรค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้กับสถานที่ศึกษาอีกส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในการเรียนรู้และแก้ไขปัญหาความปลอดภัยนะครับจากการแพร่ระบาดของการศึกษาและจัดทำสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมวัยนะครับลดการเรียนรู้จากสื่อออนไลน์โดยเฉพาะกลุ่มผู้เรียนอนุบาลถึงป สาม นะคะก็ลองดูกันนะว่ามีสื่ออย่างไรนะครับขณะเดียวกันครับสธ.จะเช่าอุปกรณ์นะครับพร้อมสัญญาณจำนวน สองแสน ชุดสำหรับนะครับให้นักเรียนหรือนักศึกษากลุ่มป สี่ ถึงม หก นะครับรวมไปถึงอาชีวศึกษาให้ยืมเรียนครับรองรับการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับนั่นคือมาตรการที่สามนะครับมาตรการที่สี่เนี่ยนะครับเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการเลิกจ้างงานโดยจะมีการจัดฝึกอบรมด้านอาชีพสำหรับผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นการอบรมฟรีนะครับรัฐสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าอาหารในอัตรา สองพัน บาทต่อคนเช่นเดียวกันพร้อมทั้งประสานเชื่อมโยงกับแหล่งทุนเพื่อจัดหาทุนเริ่มต้นประกอบอาชีพนะซึ่งในการประชุมนะครับอย่างที่หลายท่านรับทราบว่าพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะทางด้านของสธ.นะครับจะนำสี่มาตรการดังกล่าวที่แบ่งปันไปข้างต้นนี้นะครับนำเสนอต่อนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดไฮไลท์สำคัญก็เป็นมาตรการที่หนึ่งก็คือการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายนะครับก็ทั้งสี่มาตรการเนี่ยเป็นมาตรการที่ดีมากๆนะครับไฮไลท์อยู่ที่มาตรการที่หนึ่งนะที่จะช่วยนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระการศึกษาต่างๆนะครับอัตรา สองพัน บาทต่อคนนะครับรวมเป็นเงินประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทจำนวนนะครับนักศึกษาเนี่ยนะครับก็ สิบจุดแปด ล้านคนซึ่งก็มีฐานข้อมูลแล้วนะครับเป็นการใช้ฐานข้อมูลนะครับก็คือฐานข้อมูลเรียนฟรี สิบห้า ปีนะครับที่มีอยู่ในระบบนะครับส่วนรายใหม่เนี่ยเดี๋ยวลองดูวิธีการกันหลังจากที่ทางด้านของครม.นะครับรับทราบมาตรการต่างๆนี้ หลังจากครม.ได้อนุมัตินะก็จะมีการลงรายละเอียดต่อไปว่าวิธีการซึ่งนะครับจะได้รับเงินดังกล่าวนี้นะครับจะมีวิธีการอย่างไรนะครับอันนี้ก็นำมาเกริ่นแล้วก็แบ่งปันนะให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเป็นในสิ่งที่พรุ่งนี้ทางด้านของผู้ปกครองก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีการอนุมัติอย่างไรแต่แนวโน้มนะครับก็ไม่น่าจะพลาดในเรื่องของการชงครั้งนี้นะครับ สองพัน บาทนะต่อคนนะครับประมาณ สิบจุดแปด ล้านคนก็รอและเตรียมพร้อมซึ่งมีการโอนจ่ายให้กับผู้ปกครองโดยตรงครับเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายการศึกษานั่นเองนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าวันพรุ่งนี้ก็จะนำข้อมูลต่างๆมาแบ่งปันและอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้เตรียมพร้อมแล้วก็เข้าใจนะครับว่าหลังจากที่มีการนำเสนอไปแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญครับท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ